นี่คือกระบวนการทั้งหมดที่อยู่ในกระบวนการของส่วยคาสิโนและก็คอลเซ็นเตอร์อีกกลุ่มหนึ่งครับก็เป็นส่วยแรงงานต่างด้าวที่มาจากพม่านี่คือระบบการส่งส่วยถึงหัวหน้าอหกรุ่นสามสิบหกกำกับดูแลภาพรวมและส่งส่วยขึ้นไปถึงบิ๊กปสี่ปสองและปหนึ่ง
จากที่ผมได้ฟังนั้นผมก็ยังไม่เคยเห็นแผนภูมิต้องขอเวลาก่อนแล้วเมื่อรายละเอียดได้เรียบร้อยแล้วผมจะมาชี้แจงให้ทางท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับนั้นกราบกราบเรียนให้ท่านทราบด้วยครับ
การระบาดระลอกใหม่เนี่ยมันเกิดจากการปล่อยปละละเลยให้มีการนำแรงงานข้ามชาติเข้ามาในประเทศชาติบ้านเมืองเราทำให้คนไทยเราเดือดร้อนลำบากกันทั้งประเทศมาตรการที่ท่านใช้ก็นี่เหมือนที่ผมได้กราบเรียนไปตัดสินใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนในการที่จะควบคุมยี่สิบแปดจังหวัดท่านบอกไม่ล็อกดาวน์ไม่ได้ล็อกดาวน์นะแต่เป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษควบคุมสูงสุดสูงสุดแล้วเป็นควบคุมสูงสุดเด็ดขาดอีกนะครับมีกระบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติเป็นผู้นำชาวเมียนมาชาวโรฮิงญาและคนจีนที่ติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทยผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็น ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงในกระบวนการนี้ผมต้องกล่าวหาเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามีท่านรองนายกรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ากระบวนการนี้มันเกิดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมา หลังจากรัฐประหารเนี่ยมีการจัดระบบเพื่อที่จะประมูลส่วยเพื่อจะหารายได้จากส่วยสมัยนั้นพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับในรัฐบาลคสช.เป็นที่น่าสังเกตท่านประธานครับเดิมมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดใช้บังคับอยู่ปีหกสิบครับประกาศใช้พระราชกำหนดขออภัยท่านประธานครับการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวออกเป็นพระราชกำหนดครับเพื่อจะเปิดโอกาสให้แรงงานต่างด้าวหรืองานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้สะดวกขึ้นในกลุ่มนี้มีทั้งหมดสิบสองกลุ่มตัวเลขข้างหน้านี่หมายถึงกลุ่มคนนะครับผมปิดปหนึ่งปสองสสี่เอาไว้แล้วผมจะเฉลยตรงนี้เป็นโครงข่ายเครือข่ายกระบวนการถ้าท่านประธานดูง่ายๆก่อนนะครับนี่เป็นส่วยกลุ่มคนจีนที่ทำคาสิโนและก็คอลเซ็นเตอร์ที่เข้ามาจุดสำคัญอยากให้สังเกตครับอยู่ที่ สิบเอ็ดทับหนึ่งครับเป็นเสมือนตัวกลางไล่ขึ้นไปข้างบนครับมีหมดครับบิ๊กปอผมมีรุ่นให้หมดเลยนะครับแต่ละกลุ่มมีรุ่นให้หมดครับรุ่นสามสิบหกรุ่นสี่สิบสองอย่างเช่นรตอคนหนึ่งนะครับสิบหมวดมนอมนี่คือชื่อย่อเขานะครับท่านประธานผมต้องขออภัยที่ต้องปิดเป็นชื่อย่อเพราะเป็นข้อกล่าวหาในทางการเมืองนี่คือกระบวนการทั้งหมดที่อยู่ใน กระบวนการของส่วยคาสิโนและก็คอลเซ็นเตอร์ที่นำเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งครับก็เป็นส่วยแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานข้ามชาติที่มาจากพม่าที่เราเรียกโรฮิงญานะครับมีกระบวนการครับท่านประธานปสองนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดวางระบบเข้ามาในการที่จะจัดการเรื่องส่วย มีตัวเอกก็คือ สิบเอ็ดทับหนึ่ง ให้ท่านประธานเห็นครับและที่สำคัญขยายวงมาครับเกี่ยวเนื่องไปถึงระดับฐานรากเลยดาบจอ สิบเอ็ดทับหนึ่งเนี่ยท่านประธานครับเรียกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านผมจะใช้คำว่าดาบจอหนึ่งร้อยยี่สิบมีความเกี่ยวเนื่องมาที่ทีมนายยอ สิบเอ็ดทับสอง ครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มสิบเอ็ดครับนายจอ สิบเอ็ดทับสาม ไล่มาครับและที่สำคัญครับคือเจอ อในสภานี้ก็คงเยอะแต่อย่าท่านอย่าไปตกใจไม่ใช่ท่านแน่นอน สิบเอ็ดทับสี่ แล้วก็เสียจอ สิบเอ็ดทับห้า อยู่ในกทมส่วนใหญ่อยู่ที่สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็เข้าสมุทรปราการครับแรงงานกลุ่มนี้เส้นทางส่วยจีนระบบมันเป็นอย่างนี้ครับจาก สิบสองทับหนึ่ง เป็นหัวหน้าทีมนะส่งต่อขึ้นไปครับพันตำรวจเอกสสห้า ห้าคือหมายเลขของคนอยู่ในกลุ่มนะครับรุ่นสี่สิบสองเป็นคนวางระบบส่วยเป็นคนแรกสายตรงบิ๊กปสี่รุ่นสามสิบหกที่ผมฉายภาพใหญ่ให้เห็น มันจะไล่ไปอย่างนี้เลยครับนี่คือระบบการส่งส่วยถึงหัวหน้าอหกรุ่นสามสิบหกกำกับดูแลภาพรวมและส่งส่วยขึ้นไปถึงบิ๊กปสี่ปสองและปหนึ่งท่านดูตรงนี้ครับนี่ขยายรายละเอียดให้เห็นครับระบบเขาจะเป็นอย่างนี้ในการส่งส่วยสิ่งที่ผมต้องบอกว่า ภาพมันเป็นอย่างนี้เนี่ยปหนึ่งปสองปสี่ปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือไม่หลักฐานตรงนี้มันฟ้องครับเวลามีคดีมีการจับกุมคุมขังได้จับนายที่เกิดเหตุได้คดีเงียบหายหมดเลยฮะถ้าระดับบนไม่รู้เห็นเป็นใจคดีเหล่านี้จะเงียบหายได้ยังไงแรงงานเมียนมาสิบเจ็ดรายขออภัยที่ต้องพูดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในข้อกล่าวหาผม ลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายหายทำไมครับนี่เข้ามาที่วังเจ้าดาบจอนะครับเป็นหัวหน้าขบวนหายจับกุมเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหกสองเงียบตามไม่เจอนี่ก็เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองห้าหกสามครับจับพี่น้องที่ลักลอบเข้ามาเป็นชาวโรฮิงญาสิบสองคนหายครับท่านนายแล้วเงียบคดีต่อไปครับสิบสองมกราคมปีหกสี่นี่เองครับจับที่ได้ดอนเมืองอันนี้ก็เงียบครับหายเลยนั่นหมายว่ากลไกของการควบคุมดูแลเอื้อประโยชน์เอื้อการทำงานต่อกันและกันน่ะมันเป็นขบวนนี่ก็หายครับดูตัวอย่างต่อไปครับนี่ข่าวดังมากท่านประธานนะยาไอซ์ หนึ่งจุดห้า ตันลักลอบขนเข้ามาที่ด่านห้วยละอุจังหวัดตากครับจับกุมเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเงียบครับท่านประธานตามไม่เจอหายไปไหนไม่รู้
จากที่ผมได้ฟังนั้นผมก็ยังไม่เคยเห็นแผนภูมิที่ทางท่านได้เอามาแต่ก็ต้องขอเวลาที่จะไปสอบสวนดูว่าเป็นเรื่องของกระบวนการนั้นได้ดำเนินการมาอย่างไรเพราะเป็นเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในระดับล่างต้องขอเวลาก่อนแล้วเมื่อรายละเอียดได้เรียบร้อยแล้วผมจะมาชี้แจงให้ทางท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการปฏิญาณ รับธงไทยเฉลิมพล ที่บอกว่าผมไม่ได้กล่าวข้อความที่เป็นอย่าง การถวายสัตย์ปฏิญาณต่อ รัฐธรรมนูญมันเป็นคนละกรณีกันนะครับข้อความต่างๆก็ต่างกันไม่เหมือนกันนั่นเป็นเรื่องของธงชัยเฉลิมพลที่ผมนำทหารไปรับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นคนละเรื่องนะครับนั้นอยากกราบเรียนให้ท่านทราบด้วยครับ